อันนี้ก็กระบอกของที่ทำจากกระดาษหาซื้อยากมากเลย
อ่าสาธิตวิธีใช้หน่อยใช้ยังไงคะ
ที่ที่ฉันมาแกะไม่ได้คุณรู้คุณรู้ของว่าเดี๋ยวว่าสามารถถือได้ แล้วแล้วเรามีมีเทปกาวแถมมาให้ด้วย แล้วก็กรรไกรที่ที่เอาได้ มันสามารถติดได้ติดไว้ถ้าเกิดจะขอก็ติดติดไม่ได้เลย สุดยอดไหม
ไหนหิ้ว สุดยอดหิ้วให้แม่ดูสิ
นี่นี่วิธีการที่ก็อยู่อย่างนี้ตาดีดีดีตา เป็นแต่จังหวะได้
ไหนชูไหม สวยจังเลยค่ะไหนคะข้างหน้าที่เปิดอะค่ะ
ดีค่ะถ้าได้ให้เปิด ถ้าเปิดอย่างนี้เดี๋ยวไม่เปิดเอาไว้ ค่ะอันนี้อันนี้ทำเองเลยเลยนะคะไม่ได้ไปซื้อมาอะไร
เก่งมาก
ใครซื้อก็ซื้อกระดาษตัวนี้มาให้ค่ะ อันนี้ก็ก็ซื้อมาอันนี้เขาแถมกับ กับกับกระเป๋าให้ค่ะบ๊ายบายไปจริงๆแล้ว